Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News พรรคเล็กเบะท่าซบพรรคธรรมนัส พีระวิทย์ยอมรับถูกทาบทามนานแล้ว เผยนัดกินข้าวกับธรรมนัส ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ หารือสถานการณ์การเมืองและศึกซักฟอก ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา นายพีระวิทย์ เรื่องลือดลภาค สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคไทยรักธรรม กล่าวว่าในวันที่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม กลุ่มพรรคเล็กประมาณ ยี่สิบ คน นัดรับประทานอาหารกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา อดีตเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย เพื่อกำหนดทิศทางทางการเมือง หลังจากร้อยเอกธรรมนัสกลับจากสิงคโปร์แล้ว จะหารือทั้งสถานการณ์การเมือง การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ทิศทางการเมืองของพรรคเล็กหลังจากนี้ เป็นไปได้ที่พรรคเล็กอาจไปรวมพรรคอื่น จุดหลักอาจเป็นพรรคของธรรมนัส เพราะสนิทสนมกัน ก่อนหน้านี้พรรคเล็กได้รับการทาบทามให้ไปอยู่กับร้อยเอกธรรมนัสมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ ถือเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพรรคในการตัดสินใจ นายพีระวิทย์กล่าวต่อว่า ในส่วนของพรรคไทยรักธรรม คงต้องพิจารณาหลายปัจจัย โดยเฉพาะการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ แม้ร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสให้ใช้หนึ่งร้อยหาร แต่อาจพลิกไปใช้ห้าร้อยหารได้ หากเป็นหนึ่งร้อยคนหาร ต้องปรับกลยุทธ์กันใหม่ ขณะนี้ทราบดีว่าบรรดาบิ๊กบิ๊กชิงดีชิงเด่นเรื่องหารหนึ่งร้อยหารห้าร้อยเหมือนกัน แต่สงครามยังไม่จบ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ส่วนการไปรับประทานอาหารกับพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้หารือถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยพรรคเพื่อไทยให้ข้อมูลว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจมี สี่ ประเด็น ซึ่งพรรคเล็กมีข้อมูลระดับหนึ่ง จึงต้องคุยกันว่าจะพิจารณาอย่างไรในการร่วมอภิปรายหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ